กราบสวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยวันนี้ก็มาพบกับช่อง POAGG นะครับผมวันนี้พี่ก็มาแจกรหัส PES อีกแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ด้วยนะครับผมพี่ก็จะมาแจกแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมโอเคฮะตัวแรกก็เป็นเนมาร์นะครับผม พี่บอกเลย stat โคตรสวยฮะ999เลยฮะโอเคก็ มีไอคอน2ตัวนะครับผมตำนานก็พอมีเล่นครับผม โอเคก็มี future นิดหน่อยครับผม พี่บอกเลยว่า มาแจกแล้วครับผมแต่รอบนี้ไม่ได้มาแจกแบบใครเร็วใครได้นะครับผมคือมาแจกแบบ เอาง่ายๆดีกว่าน้องดูคลิปพี่ให้จบดีกว่าน้องจะเข้าใจนะครับผม
Okay.
คือยังไงนะครับ โอเคนี้ก็ มีทีม ไม่ใช่ทีมนี่ก็คือ พี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับว่าทีมเท่านี้มันเล่นได้หรือเปล่ามันเล่นสนุกไหม มาดูโค้ชนะโค้ชก็มีประมาณ5ตัวนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูนะครับผมตอนนี้เราก็มาดู พวก นักเตะก่อนนะครับผมว่ามีเท่าไหร่นะ future ก็มีประมาณ10กว่าตัวนะฮะไอคอนก็มีประมาณ6ตัว7ตัว ไม่ใช่ไอคอนนี่ตำนาน แต่ว่าจังหวะนี้ฮะเนมาร์ครับผม ล็อกหนึ่งครับผมบอกเลยสวย แต่โดนตำไปหน่อยฮะ พี่บอกเลยจังหวะนี้ปั่น โอ้โหเก็บเรียบร้อยครับผมพี่บอกเลยนะครับผมว่า ไม่ได้แจกแบบใครเร็วใครได้นะครับผมไม่อย่าไปเสียใจนะครับคนที่ เข้ามาดูเร็วก่อนแล้วไม่ได้พี่รู้สึกว่า พี่แจกบ่อยแล้วเนาะแบบใครเร็วใครได้วันนี้พี่ก็จะมาแจกแบบ ยังไงอะให้ดูคลิปพี่จนจบน้องๆก็จะเข้าใจเองโอเคฮะ
Okay.
ว่าจังหวะนี้เนมาโยกหลอกหนึ่งครับผม ล็อกหนึ่ง วันนี้ว่าไงล็อกสองครับผม นี้ ปั่นครับผมเข้าไหม เรียบร้อยครับผมพี่บอกเลยว่าเนมานี่เป็นตัวที่ครองบอลที่ดีมากของ หนึ่งนะถ้าไม่รวมเมสซี่นะครับผมไม่รวมเมสซี่ไขว้จังหวะนี้สวยมากเนมา โกเขาเซฟได้ครับผม พี่บอกเลยว่า สุดๆครับผมเนมาตัวนี้ สับไกล สวยมากครับลูกนี้ พี่บอกเลย หลอกไปหนึ่งที เนมานี่พี่บอกเลยนะครับผมแพ็คเนมานานๆมาทีนะครับผมคือ หายากครับผมเนมาพี่บอกเลย อย่างวันนี้ เราได้ฟาวครับผมเราได้ฟาวหนูว่าวันนี้เนมาเราปั่นฟรีคิกครับผมว่าไงเข้าไหม เรียบร้อยครับผมปั่นสวยๆเลยฮะ เราก็มาดูภาพช้าครับผม สวยมากครับผม พี่บอกเลย อันนี้เนย์มาร์ล็อกฮะโยกพลิกล็อก2ฮะ โอเคฮะมาถึง แจกไอดีเปสนะครับผม ก็พี่บอกเลย เวลาเท่าไหร่น้องๆมันรูปมันขึ้นหน้า เนี่ยที่พี่ลงเนี่ยมันขึ้นหน้าเพจพี่แบบเนี้ย น้องทักเข้าไปในเพจพี่เลยพี่ก็จะแจกคนนั้นนะครับผมคนที่ ทักเข้าไปในเพจพี่นะครับผม ติดต่อพี่ทางเพจนะครับผมไม่ใช่ติดต่อพี่ทางเฟซส่วนตัวนะครับผมจะไม่ได้นะครับผมต้องติดต่อพี่ทางเพจเท่านั้นพี่จะให้คนนั้นฮะพร้อมเปลี่ยนเมลให้ฟรีครับผมส่ง แค่เมลก็พอนะครับผมไม่จำเป็นต้องส่งรหัสผ่านมาส่งแค่เมลครับพี่ก็จะเปลี่ยนรหัส ไม่ใช่ดิพี่จะเปลี่ยนเมลให้แล้วพี่ก็จะรีพาม ให้น้องไปตั้งรหัสผ่านเองก็จะเป็นของน้องเรียบร้อยครับผม ก็ขอบคุณมากครับผมวันนี้พี่ก็ มาแจกแล้วเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ด้วยก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย คุรู